ธุรกิจตรงนี้ ป้าเป็นครู แล้วตำแหน่งสุดท้ายก็คือเป็นผอ.โรงเรียน แล้วก็มันจะมีประกวดศิลปหัตถกรรมโรงเรียนใช่ไหมที่ว่าเด็กมาประแข่งกันอ่ะ สมัยก่อน ป้าก็ลงมือสอนเด็กเองขั้นแรกเลยทำสบู่จากสมุนไพร ใช้สมุนไพรแค่4-5 ตัว พอทำเสร็จเด็กประกวดแล้วเรียบร้อย เราก็ไม่ได้ทำใช่ไหม ชาวบ้าน ทำให้ฉันติดใจแล้วไม่ทำต่อได้ไงล่ะครู อ้าวก็เลยทำ ก็เป็นแรงตั้งแต่นั้นทำทีนี้พอทำไปก็พัฒนาสูตรไปเรื่อย โดยการศึกษาจาก งานวิจัย ว่าสมุนไพรตัวไหนดียังไงยังไงแล้วเราก็จับอันนั้นนี้ มาผสมแล้วทดลองค่ะ ทดลองทำตอนแรกก็แจกคนใกล้ตัวลองใช้ ใช้คนนั้นว่ายังไงปรับ จนมาเป็นสูตรสูตรหนึ่ง ได้เป็นบางสูตรบางอะไรคือบางอย่างมันก็ต้องเก็บไว้ให้ครอบครัวบ้าง แต่อย่างแชมพูเนี่ย สูตรที่ป้าทำเมื่อก่อนป้าใช้สมุนไพร20 กว่าตัว ขิงข่าตะไคร้บอระเพ็ด เทียนกิ่ง กระเมง เยอะ20 กว่าตัวคือเรียกว่าเครื่องต้มยำเนี่ยเอามาหมดเลย หอมกระเทียม พวกนี้ก็ใช้ตำลึงใบฝรั่ง ใบขี้เหล็ก ถ้า ป้ายังมีไอ้ใบสติกเกอร์เดี๋ยวเอามาให้ที่ว่า20 กว่าตัว แต่มีข้อเสียนิดนึงนะถ้าคนไม่รู้คือใส่เยอะๆๆๆพอต้มปุ๊บมันเข้มข้นจัดพอเวลาเรามาทำคือเราคิดแต่ว่าเอาที่ดีที่สุดเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ แชมพูมันจะไม่ใสไม่ข้นมันจะใส จริงๆการต้มเนี่ยเขาจะต้องต้ม2 ครั้งต้มครั้งแรกเทน้ำไว้แล้วก็ใส่น้ำต้มอีกครั้งหนึ่งแล้วเอามาผสมกัน แต่ป้าไม่ต้มครั้งเดียวเอาเลยเข้มข้นดี ที่วันนี้ทำเสร็จเดี๋ยวจะให้เอาไปใช้ นะเพราะว่า ไม่ได้ทำนานแล้วแล้วก็ สูตรมันไม่ครบพูดตรงๆนะแต่ที่ใช้ให้เนี่ยก็ดี ดีต่อผม อัญชันนี่ก็ดีแต่อัญชันเนี่ยถ้าใช้กับ จะมีสมุนไพรตัวหนึ่ง อย่าใส่มากเกินถ้าใช้กับมะกรูดที่เป็นน้ำอย่าไปใส่มากเกินมันจะหักล้างกัน แต่ถ้าเราใส่ไม่มากไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้มะกรูดน้ำก็ไม่เป็นไรมันไม่ บางคนคิดว่าน้ำมะกรูดดีมันดีแต่มันใช้บ่อยไม่ได้ มันเป็นกรด อ่ะได้แล้วเนาะทำเป็นมาเล่าซะยาวเหนื่อยเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสมุนไพรบ้านผอ.น้อย จะมาทำแชมพู เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ก้น
ใส่เยอะไหมคะ
กระดาษทิชชู่ไปไหน
ใส่สัก
หนูก็ร่วงเป็นกำเลยตอนสระ
วันหนึ่งต้องไม่เกิน50 เส้นก็
อ๋อปกติ
มันพันตลอด
ของหนูว่าหนูปกติ
อันนี้ตัด
ของหนูร่วงตอนสระ
เช็ดก่อนไหม
เนาะ ใช่เป็นกำ
ร้อยเอา
ยิ่งแบบตอนเปียกน้ำอ่ะสระผมนี่แบบรูดออกมาแบบ
เอานี้ลองไหมเผื่อมัน
ได้เวลา
เสร็จความหมดดีกูมาก
เดี๋ยวสิจะให้
ก็บอก ทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจเพื่อนไง
ถ่ายไหนบ้าง
ใส่
มึงอะ
บอกจะลองคนแรกไม่ใช่เหรอ
เออ
หอมกลิ่นปลาร้า
จมูกแหลกแล้วเนี่ย
เอาทีถ่าย
แบบนี้นะ จะทำให้ฟังเพื่อนบอก แต่เพื่อนยกของมา ไม่เป็นไรก็อยาก
โอ้กัน